เคยเป็นไหมครับ ตั้งใจว่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คงานแค่แป๊บเดียว รู้ตัวอีกที ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว เพราะมัวแต่ไถฟีด Facebook ดูคลิป TikTok ไหลไปเรื่อยๆ จนดึกดื่น ทั้งที่ตาก็ล้า สมองก็เบลอ แต่ใจมันสั่งให้หยุดไม่ได้สักที หรือบางทีเดินเข้าครัวไปอย่างมุ่งมั่น กะว่าจะไปหยิบของ แต่พอเท้าแตะพื้นครัวปุ๊บ สมองกลับดับไปซะงั้น ยืนงงอยู่กลางห้อง นึกไม่ออกเลยว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเดินมาทำไมนะ ยิ่งถ้าเป็นเช้าวันจันทร์ด้วยแล้ว ความรู้สึกตื้อๆ ตันๆ เหมือนมีหมอกหนาๆ มาบังตา บังสมอง มันทำให้การลุกจากที่นอนกลายเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ รู้สึกว่าทำไมวันนี้มันช่างยาวนานและทรมานเหลือเกิน ถ้าคุณกำลังพยักหน้า และบอกกับตัวเองในใจว่านี่มันเรื่องของฉันชัดๆ ผมอยากบอกคุณตรงนี้เลยครับว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียว และที่สำคัญกว่านั้น มันไม่ใช่ความผิดของคุณครับ
อาการหลงหลงลืมลืมเหม่อลอย หรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า brain fog หรือภาวะสมองล้าเนี่ย มันไม่ใช่เพราะคุณแก่ลง ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ หรือกลายเป็นคนไม่มีประสิทธิภาพ แต่มันคือเรื่องปกติของสมองมนุษย์ยุคดิจิทัล ที่ต้องรับมือกับข้อมูลมหาศาล และการรบกวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับการแจ้งเตือนที่เด้งรัวๆ หรือแสงสีฟ้าจากหน้าจอที่แย่งกันเรียกร้องความสนใจจากเราตลอดเวลาครับ แต่ข่าวดีก็คือ เรื่องนี้มีทางออก และทางออกที่ว่าไม่ใช่การหนีไปบวชหรือต้องตัดขาดจากโลกโซเชียลถาวรนะครับ แต่มันคือการเข้าใจกลไกการทำงานของสมอง และฝึกฝนมันให้กลับมาเฉียบคมเหมือนเดิม ซึ่งคำตอบทั้งหมดรอคุณอยู่ในหนังสือที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เจาะลึกหนังสือ Peak Mind เป็นนายของสมอง ผลงานระดับ Masterpiece ของ Dr. Amishi Jha นักประสาทวิทยาศาสตร์ระดับโลก ที่จะมาเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องสมาธิของคุณไปตลอดกาล
และนั่นคือเหตุผลที่เรามาเจอกันในวันนี้ครับ ในรายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิต รายการที่จะหยิบหนังสือดีๆ ที่อาจจะวางฝุ่นฉับอยู่บนชั้น มาเล่าให้ฟังจนเห็นภาพ และนำไปใช้เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเนื้อหาเข้มข้น ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ตอนนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนสำคัญที่เราตั้งใจคัดสรรมาฝากครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือเล่มสำคัญที่ชื่อว่า Peak Mind หรือในชื่อภาษาไทยว่า Peak Mind เป็นนายของสมอง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้จะมาบอกให้คุณแค่นั่งสมาธิ แล้วหวังว่าชีวิตจะสงบสุขขึ้นเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเฉลยความลับทางวิทยาศาสตร์สมอง ที่จะช่วยให้คุณกู้คืนชีวิตที่หายไป จากความวุ่นวายของโลกยุคนี้กลับมาได้
และเชื่อไหมครับว่า กุญแจสำคัญของการกู้คืนศักยภาพสมองที่ดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารนี้ จริงๆ แล้วมันเรียบง่ายจนน่าตกใจ
ผลวิจัยที่ผ่านการทดสอบมาอย่างโชกโชนในเล่มนี้บอกเราว่า จุดเปลี่ยนทั้งหมดเริ่มต้นที่เวลาเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด แค่ สิบสอง นาทีต่อวัน ไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนพระธุดงค์ แต่ สิบสอง นาทีนี้ต้องทำอะไร และทำอย่างไรให้เห็นผลจริงทางวิทยาศาสตร์ ผมขออุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในเนื้อหา สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าของมันต้องมี อยากได้เล่มจริงมาอ่านทบทวน หรือซื้อไปฝากคนที่คุณรักที่กำลังเครียดจนหัวหมุน ผมแปะลิงก์สั่งซื้อหนังสือฉบับแปลไทยไว้ให้ในคำบรรยายด้านล่างแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้ เอาละครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะทวงคืนสมองที่เฉียบคมของคุณกลับมาแล้ว เราอย่ามัวเสียเวลากันอยู่เลยครับ มาร่วมกันค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกัน เริ่มจากทำความรู้จักกับเจ้าของทฤษฎีนี้กันก่อนเลยว่า เธอเป็นใครกันแน่ครับ
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเทคนิคกู้คืนสมอง ผมอยากพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าของผลงานเล่มนี้ให้ชัดเจนกันก่อนครับ เพราะเครดิตของเธอนั้นการันตีความหนักแน่นของข้อมูลในเล่มนี้ได้เป็นอย่างดี ดรอามิชิ พีจา เธอไม่ใช่ไลฟ์โค้ชไม่ใช่กูรูทางจิตวิญญาณ และไม่ได้เป็นผู้นำลัทธิความเชื่อใด ๆ ทั้งสิ้นครับ แต่เธอคือตัวจริงเสียงจริงในวงการวิทยาศาสตร์ เป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา และประสาทวิทยาศาสตร์ ประจำมหาวิทยาลัยไมอามี ความเชี่ยวชาญของเธอไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนหน้ากระดาษนะครับ แต่เธอคือคนที่กองทัพสหรัฐ หน่วยนาวิกโยธิน นักกีฬาโอลิมปิก ไปจนถึงผู้บริหารองค์กรระดับโลก ต่างดันด้นมาขอคำปรึกษา เพื่อฝึกฝนสมองให้คงประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้สภาวะกดดันที่หนักหนาสาหัสที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าเทคนิคของเธอช่วยให้ทหารรักษาสติได้ในสนามรบ หรือช่วยให้นักผจญเพลิงตัดสินใจได้เฉียบขาดในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย มันก็น่าจะช่วยให้เราจัดการกับความวุ่นวายในที่ทำงานได้สบายๆเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า จุดเริ่มต้นที่ผลักดันให้ดรอามิชิ ทุ่มเทชีวิตวิจัยเรื่องสมาธิอย่างบ้าคลั่ง ไม่ได้เริ่มจากความสำเร็จในห้องแลบสุดไฮเทค แต่มันเริ่มต้นจากจุดตกต่ำในห้องน้ำบ้านของเธอเอง ย้อนกลับไปในช่วงที่หน้าที่การงานของเธอกำลังพุ่งทะยาน เธอกลายเป็นศาสตราจารย์ที่ประสบความสำเร็จ แต่ภายในใจกลับรู้สึกเหมือนคนจมน้ำ เธอกลายเป็นคนขี้ลืม เครียดจัด และสูญเสียความสามารถในการโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปเกือบหมด เหตุการณ์ที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรือจุดแตกหัก เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังแปรงฟันให้ลูกชายตัวน้อย
ในขณะที่มือของเธอกำลังขยับแปรงสีฟันไปมาในปากของลูก จู่ๆ เธอก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เธอไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่แค่ใจลอยนะครับ แต่มันหนักหนาถึงขั้นที่ว่า เธอสูญเสียการรับรู้ทางสัมผัสไปชั่วขณะ เธอไม่รู้สึกถึงด้ามแปรงที่ถืออยู่ในมือ ไม่ได้ยินเสียงแปรงกระทบฟัน และไม่เห็นใบหน้าของลูกชายที่อยู่ห่างออกไปแค่คืบ
วินาทีนั้นเองครับ ที่ความจริงกระแทกหน้าเธอเข้าอย่างจัง ร่างกายของเธออยู่ที่นั่นทำหน้าที่แม่ตามปกติ แต่จิตใจและตัวตนของเธอกลับไม่อยู่ตรงนั้นเลย เธอกำลังพลาดช่วงเวลาสำคัญของชีวิต พลาดการเติบโตของลูก และพลาดความสุขเล็กๆ น้อยๆ ไป เพียงเพราะสมองของเธอถูกขโมยไปโดยเรื่องกังวลในอดีตและอนาคต เหตุการณ์คืนนั้นทำให้ดรอามิชิตัดสินใจว่า เธอจะต้องใช้ความรู้ทางประสาทวิทยาที่มี มาไขปริศนาให้ได้ว่าทำไมสมองคนเราถึงเป็นแบบนี้ และเราจะทำอย่างไร ให้เรากลับมารู้สึกตัว และเป็นนายของสมองตัวเองได้อย่างแท้จริง และสิ่งที่เธอค้นพบจากการวิจัยสมองมนุษย์นั้นน่าทึ่งมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่า ปัญหาที่เราวอกแวก ใจลอย หรือไม่มีสมาธิ ไม่ใช่เพราะสมองเราพัง แต่มันเป็นเพราะเราไม่เข้าใจกลไกการทำงานของเครื่องมือชิ้นหนึ่งในหัวเราต่างหาก เครื่องมือชิ้นนั้น ดรอามิชิเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า มันทำงานเหมือนกับไฟฉายในความมืด ไฟฉายดวงนี้หน้าตาเป็นยังไง และทำไมการที่เราส่องไฟผิดที่ ถึงทำให้ชีวิตเรายุ่งเหยิงได้ขนาดนี้ เราไปไขความลับของไฟฉายแห่งสมาธิกันต่อเลยครับ
ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ สมมุติว่าโลกใบนี้ หรือแม้แต่ข้อมูลข่าวสารมหาศาลรอบตัวเรา เปรียบเสมือนห้องที่มืดสนิท ห้องที่กว้างใหญ่ไพศาล และเต็มไปด้วยสิ่งของมากมายจนนับไม่ถ้วน ในความมืดมิดนั้น สมองของเรามีอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวที่จะช่วยให้เรารับรู้สิ่งต่างๆ ได้ นั่นก็คือไฟฉายครับ ดรอามิชิอธิบายคอนเซปต์นี้ไว้อย่างเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากครับ เธอบอกว่าความสนใจของเราทำงานเหมือนกับไฟฉายเปียบเลย เมื่อเราส่องไฟฉายไปที่จุดไหน พื้นที่ตรงนั้นก็จะสว่างวาบขึ้นมา ภาพชัดเจน สีสันสดใส และเราจะรับรู้รายละเอียดของมันได้อย่างครบถ้วน แต่ความจริงอีกด้านที่เรามักลืมไปก็คือ ในขณะที่จุดนั้นสว่างจ้า พื้นที่อื่น ๆ ที่เหลือทั้งหมดในห้อง จะยังคงมืดมิด และเลือนหายไปจากการรับรู้ของเรา ราวกับว่ามันไม่มีตัวตน นี่คือธรรมชาติของสมองครับ เราไม่สามารถรับรู้ทุกอย่างพร้อมกันได้ เราจึงต้องมีไฟฉายเพื่อคัดเลือกสิ่งที่เราจะโฟกัส ลองนึกภาพเหตุการณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีในบ้านเราดูนะครับ สมมุติคุณกำลังขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถไปตามถนนในกรุงเทพ สายตาคุณมองถนนอยู่ก็จริง แต่จู่ๆหางตาเหลือบไปเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังข้างทาง หรือเห็นป้ายโฆษณาโปรโมชั่นที่น่าสนใจ วินาทีนั้นแหละครับ ไฟฉายในหัวของคุณถูกกระชากเปลี่ยนทิศทางไปส่องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นทันที ภาพหมูเด้ง ภาพป้ายราคา มันชัดเจนมากในความคิด แต่ผลที่ตามมาคืออะไรครับ รถคันหน้าเบรกกระทันหัน แต่ไฟฉายของคุณไม่ได้ส่องอยู่ที่ท้ายรถคันหน้าแล้ว กว่าจะรู้ตัวก็เกือบจะชนท้ายเขาเข้าให้แล้ว
หรือจะเป็นเหตุการณ์ในห้องประชุมที่หลายท่านน่าจะเคยเจอ ร่างกายเรานั่งอยู่ตรงนั้น หูได้ยินเสียงหัวหน้าพูด แต่ไฟฉายในหัวเรากลับกำลังส่องไปที่เมนูอาหารกลางวัน คิดวนเวียนอยู่ว่าเที่ยงนี้จะกินกะเพราหรือกินสุกี้ดีนะ ภาพในหัวมีแต่เรื่องของกิน จนกระทั่งเสียงหัวหน้าถามขึ้นมาว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ เราถึงกับสะดุ้ง เพราะไฟฉายเราไม่ได้ส่องอยู่ที่เนื้อหาการประชุมเลย สิ่งที่ดรอามิชิต้องการจะชี้ให้เห็นจากตัวอย่างเหล่านี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ และมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองไปเลย เรามักจะโทษตัวเองว่า ฉันเป็นคนสมาธิสั้น หรือฉันไม่มีสมาธิ แต่ดรอามิชิยืนยันครับว่า ไม่ใช่เลย ไฟฉายคุณไม่ได้พังครับ ถ่านก็ไม่ได้หมด ความสว่างของมันยังทำงานได้ดีเยี่ยม สังเกตไหมครับว่า ตอนที่คุณคิดเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยว หรือเรื่องข้าวเที่ยง ภาพในหัวคุณมันชัดเจนมาก นั่นแปลว่า พลังของสมาธิยังอยู่ครบถ้วน ปัญหาจริง ๆ มันอยู่ที่ เราไม่ได้เป็นคนถือไฟฉายครับ แต่เราปล่อยให้สิ่งเร้าภายนอก หรือความกังวลภายในใจ มาแย่งกันกระชากไฟฉายของเราไปส่องสเปกสปะต่างหาก เราสูญเสียการควบคุมทิศทางของแสงไฟ ไม่ได้สูญเสียความสามารถในการมองเห็น และถ้าระบบไฟฉายนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจสมอง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในหัวของเรายังมีการทำงานที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก ดรอามิชิไม่ได้หยุดแค่เรื่องไฟฉายครับ แต่เธอได้จำแนกการทำงานของระบบความสนใจในสมองเราออกมาเป็น สาม ระบบใหญ่ ๆ ที่ทำงานประสานกันเหมือนกับบริษัทที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ มีทั้งไฟฉาย มีทั้งยามเฝ้าระวัง และมีทั้งผู้บริหารระดับสูง ระบบพวกนี้หน้าตาเป็นยังไง และพวกมันทำงานขัดขากันเองจนทำให้เราเครียดโดยไม่รู้ตัวได้อย่างไร เรามาเจาะลึก สาม ระบบนี้ไปพร้อมกันในเบรกหน้าครับ
เอาละครับ มาขยายความเรื่องบริษัทจำกัดในสมองของเรากันต่อเลยดีกว่าครับ อย่างที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่า ดรอมิชิจา ไม่ได้มองว่าสมาธิเป็นแค่ก้อนพลังงานก้อนเดียว แต่ท่านได้แบ่งระบบความสนใจหรือ attention ของเราออกเป็น สาม ระบบใหญ่ ๆ ที่ทำงานประสานกันอยู่ตลอดเวลาครับ ระบบแรกคือสิ่งที่เราคุยกันไปเมื่อครู่ครับ ระบบไฟฉาย หรือในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า orienting system หน้าที่ของมันคือการเลือกครับ เลือกว่าเราจะโฟกัสสิ่งไหน ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป เหมือนเวลาคุณเพ่งมองตัวเลขในตาราง Excel หรือเวลาคุณร้อยเข็ม ไฟฉายของคุณจะบีบแสงให้แคบลง เพื่อให้เห็นเป้าหมายชัดที่สุด แต่ชีวิตเราไม่ได้มีแค่เป้าหมายตรงหน้าอย่างเดียวจริงไหมครับ มันจึงต้องมีระบบที่ สอง นั่นคือ alerting system หรือระบบระวังภัยครับ ถ้า Orienting คือไฟฉาย Alerting ก็คือ Spotlight หรือไฟส่องสว่างทั่วพื้นที่ครับ ระบบนี้ไม่ได้โฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่มันคอยสแกนกว้างๆ เพื่อดูความผิดปกติ ลองนึกภาพเวลาคุณเดินเข้าซอยเปลี่ยวตอนดึกๆ ดูสิครับ คุณไม่ได้เพ่งมองแค่ผืนถนน แต่หูคุณจะผึ่ง ตาคุณจะไวต่อเงาตะคุ่มๆ หรือเสียงหมาเห่า สมาธิของคุณกระจายตัวออกกว้าง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น นี่คือการทำงานของระบบ Alerting ครับ และระบบสุดท้าย ตัวละครที่สำคัญที่สุดที่จะคอยกำกับดูแลทุกอย่าง คือ Executive Control หรือระบบบริหารจัดการครับ ถ้าเปรียบเป็นบริษัท นี่คือ ซี อี โอ หรือผู้บริหารระดับสูงครับ หน้าที่ของเขาไม่ใช่การลงไปส่องไฟฉายเอง และไม่ใช่ยามที่คอยเฝ้าระวัง แต่ ซี อี โอ มีหน้าที่ตัดสินใจและวางแผนครับ เขาจะคอยบอกว่า ตอนนี้ให้เอาไฟฉายไปส่องที่งานนะ หรือตอนนี้เลิกสนใจเสียงไลน์เด้งได้แล้ว ระบบนี้แหละครับที่ทำให้เราจดจ่อกับเป้าหมายระยะยาวได้ และคอยยับยั้งชั่งใจไม่ให้เราวอกแวกไปตามอารมณ์ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงสถานการณ์สุดคลาสสิกของคนวัยทำงานยุคนี้ครับ การหอบแล็ปท็อปไปนั่งทำงานในร้านกาแฟ จะเป็น Starbucks หรือ Cafe Amazon ก็ได้ครับ ในขณะที่คุณกำลังพิมพ์งานอย่างเมามัน ระบบไฟฉายของคุณกำลังจับจ้องอยู่ที่เคอร์เซอร์บนหน้าจอ โฟกัสไปทีละตัวอักษร
ในขณะเดียวกัน ระบบยามเฝ้าระวังก็ทำงานอยู่เงียบๆครับ มันคอยฟังเสียงรอบข้าง ถ้ามีคนเดินมาใกล้ๆโต๊ะ หรือมีพนักงานตะโกนเรียกคิวรับเครื่องดื่ม คุณจะรู้ตัวทันทีโดยไม่ต้องหันไปมองตลอดเวลา เพราะระบบนี้คอย standby รออยู่แล้ว ส่วนระบบ ซี อี โอ นั้นทำงานหนักสุดครับ เพราะเขาต้องคอยเตือนคุณว่า งานนี้ต้องเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนะ และเมื่อไหร่ที่โต๊ะข้างๆ เริ่มคุยกันเสียงดังเรื่องดารา ซี อี โอ ในหัวคุณนี่แหละครับ ที่ต้องตะโกนสั่งลูกน้องว่า อย่าไปฟัง กลับมาดูงานที่จอเดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับว่า สมองเราทำงานซับซ้อนและมีการจัดการที่น่าทึ่งมาก แต่ความเข้าใจผิดมหาศาลที่คนส่วนใหญ่ รวมถึงผมเองในอดีตเคยเชื่อ ก็คือเรื่องของ multitasking ครับ เราชอบภูมิใจว่าเราเป็นคนเก่ง เราสามารถตอบไลน์ลูกค้า ประชุมซูม และพิมพ์งานไปพร้อมๆกันได้ เหมือนเราเป็นนักกายกรรมที่โยนลูกบอลสามลูกสลับไปมา แต่ ดรอามิชิ ยืนยันหนักแน่นในหนังสือเล่มนี้เลยครับว่า multitasking เป็นเรื่องโกหก สมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำหลายอย่างพร้อมกันครับ สิ่งที่เราทำจริง ๆ เรียกว่า task switching หรือการสลับงานไปมาอย่างรวดเร็วต่างหากครับ เหมือนกับระบบ ซี อี โอ ของเราต้องสั่งการรัวๆว่า เอาไฟฉายส่องไลน์ปิด เอาไปส่องซูม ปิด เอาไปส่องงานเอกสาร ปิด กลับมาส่องไลน์ใหม่ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าคุณต้องเปิดปิดสวิตช์ไฟฉาย แล้วสะบัดข้อมือไปมาแบบนี้เป็นพันๆครั้งในหนึ่งชั่วโมง ผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ แน่นอนครับ แบตเตอรี่หมดเกลี้ยง หลอดไฟเสื่อมสภาพ และที่สำคัญคือเราจะเริ่มทำผิดพลาดครับ ข้อมูลจากงานหนึ่งจะเริ่มรั่วไหลไปปนกับอีกงานหนึ่ง ประสิทธิภาพการทำงานลดลงฮวบฮาบ และทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนสมองจะระเบิดตอนสิ้นวัน แต่ความน่ากลัวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะต่อให้เราพยายามบริหารจัดการระบบทั้ง สาม นี้ดีแค่ไหน หรือพยายามเลิกทำ multitasking แล้วก็ตาม มันยังมีศัตรูตัวฉกาจอยู่กลุ่มหนึ่งครับ เป็นเหมือนมัลแวร์หรือไวรัส ที่เมื่อไหร่ที่มันแทรกซึมเข้ามาในระบบสมองของเรา ไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย สปอตไลท์ หรือท่าน ซี อี โอ ก็พร้อมจะพังครืนลงมาทันทีทำให้อาการสมองตื้อ หรือคิดไม่ออกเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ แม้กระทั่งกับคนที่เก่งที่สุด เจ้าศัตรูตัวร้ายที่เปรียบเสมือนคริปโตไนท์ของสมองตัวนี้คืออะไร และเราจะรับมือกับมันยังไง เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเปิดหน้ากากมันดูกันครับ
กลับมาต่อกันเลยนะครับ จากที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อครู่นี้ ว่าอะไรคือศัตรูตัวฉกาจเป็นเหมือนคริปโตไนท์ที่ทำให้ซูเปอร์แมนอย่างสมองของเราหมดฤทธิ์เอาง่ายๆคำตอบอยู่ในงานวิจัยของคุณหมออามิชิจาเลยครับ เธอระบุไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่ทำลายระบบความสนใจของเราได้รุนแรงที่สุด มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันจำง่ายๆเลยครับ คือ ความเครียด ภัยคุกคาม และอารมณ์ขุ่นมัว สาม สิ่งนี้แหละครับ คือตัวการที่ทำให้ระบบไฟฉาย สปอตไลท์ และท่าน ซี อี โอ ในหัวของเรา ล้มเหลวแบบกู้ไม่กลับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึง working memory หรือหน่วยความจำใช้งานในสมองดูนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับแรมในคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้น ลองนึกถึงกระดานไวท์บอร์ดในห้องทำงานของท่าน ซี อี โอ ก็ได้ครับ กระดานแผ่นนี้มีพื้นที่จำกัดครับ มันเอาไว้เขียนข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวนี้ เพื่อประมวลผลและตัดสินใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเข้ากับคริปโตไนท์ทั้ง สาม ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดเรื่องเงิน ความรู้สึกไม่ปลอดภัย หรืออารมณ์ที่ยังคุกรุ่นจากการทะเลาะกับแฟนเมื่อเช้า เจ้าสิ่งเหล่านี้มันจะพุ่งเข้าไปแย่งพื้นที่บนกระดานไวท์บอร์ดทันทีครับ มันจะเขียนคำว่า กังวล กลัว โมโห เต็มไปหมด จนไม่เหลือที่ว่างให้ข้อมูลงานตรงหน้าเลย ผลก็คือแรมเต็มครับ เครื่องคอมพิวเตอร์สมองของเราก็จะอืด ค้าง ประมวลผลผิดพลาด ลองนึกภาพเหตุการณ์สุดคลาสสิกที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ ช่วงสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ สมมุติว่าคุณกำลังนั่งทำรายงานสรุปยอดขาย ซึ่งต้องใช้สมาธิสูงมาก ต้องใช้ไฟฉายส่องไปที่ตัวเลขใน Excel แต่ในหัวของคุณกลับเต็มไปด้วยบิลค่าใช้จ่าย ค่าผ่อนรถ ค่าบัตรเครดิต ที่มารออยู่หน้าประตูบ้าน
ความกังวลเรื่องเงินนี้ มันเปรียบเสมือนภัยคุกคามครับ สมองส่วนสัญชาตญาณของเราจะตีความว่านี่คืออันตราย เหมือนเรากำลังเดินเข้าป่าแล้วเจอเสือ
ระบบ Spotlight หรือยามเฝ้าระวังภัย จะถูกเปิดทำงานเต็มกำลังโดยอัตโนมัติ เพื่อมองหาทางหนีทีไล่ ส่งผลให้พลังงานสมองทั้งหมดเทไปที่ความกังวลนั้น ทีนี้พอคุณพยายามจะฝืน บังคับให้ไฟฉายกลับมาส่องที่งานใน Excel แสงไฟมันก็จะไม่นิ่งแล้วครับ มันจะสั่นไหว วูบวาบ เดี๋ยวก็แวบไปคิดเรื่องหนี้ เดี๋ยวก็แวบกลับมาที่งาน วนไปวนมา ท่าน ซี อี โอ หรือระบบบริหารจัดการของเราก็จะเริ่มรวน สั่งการไม่ได้ เพราะข้อมูลบนกระดานไวท์บอร์ดเต็มไปด้วยตัวแดงว่า อันตราย เงินไม่พอ สุดท้าย งานที่ควรจะเสร็จในหนึ่งชั่วโมง ก็ลากยาวไปทั้งวัน แถมยังเต็มไปด้วยข้อผิดพลาด นี่แหละครับคือสาเหตุที่บอกว่าทำไมเวลาเราเครียด หรืออารมณ์ไม่ดี เราถึงหลุดโฟกัสได้ง่ายเหลือเกิน ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง หรือเราไม่มีความพยายามนะครับ แต่เป็นเพราะทรัพยากรในสมองของเราถูกปล้นไปใช้กับเรื่องอื่นจนหมดเกลี้ยง ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ เหมือนเราเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา แต่ข่าวดีก็คือ คุณหมออามิชิบอกว่า ถึงแม้เราจะกำจัดความเครียด หรือปัญหาชีวิตออกไปไม่ได้ทั้งหมด แต่เราสามารถอัปเกรดแรมหรือสร้างเกราะป้องกันให้สมองของเราแข็งแกร่งขึ้นได้ เพื่อไม่ให้ล้มพับไปง่ายๆ เมื่อเจอวิกฤต และวิธีการนั้นก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง ไม่ต้องกินยาบำรุงสมอง แต่ใช้วิธีที่เรียบง่าย เหมือนการพาสมองไปเข้ายิมเพื่อออกกำลังกาย ถ้าคุณอยากมีกล้ามแขนที่แข็งแรง คุณต้องวิดพื้น แล้วถ้าคุณอยากมีสมองที่แกร่ง สู้กับความเครียดได้ คุณต้องทำท่าบริหารที่เรียกว่าอะไร และต้องทำนานแค่ไหนถึงจะเห็นผล เชื่อไหมครับว่าตัวเลขมหัศจรรย์นั้น น้อยกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในช่วงหน้าครับ
เฉลยเลยนะครับคำตอบที่จะช่วยกู้คืนแรมในสมองของเรา และเป็นเกราะป้องกันความเครียดชั้นดีที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์ค้นพบมา สิ่งนั้นคือ mindfulness training หรือการฝึกสตินั่นเองครับ แต่อย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีนะครับ ผมอยากให้ลืมภาพจำเดิมๆไปก่อน ไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาว ไม่ต้องจุดธูปหรือต้องปลีกวิเวกไปอยู่ป่าเขาเหมือนพระธุดงค์นะครับ เพราะในมุมมองของวิทยาศาสตร์สมองตามหนังสือเล่มนี้ สติคือกล้ามเนื้อชนิดหนึ่งครับ หลักการมันตรงไปตรงมามากครับ เหมือนที่ผมเกริ่นไปเมื่อครู่ ถ้าคุณอยากมีกล้ามแขนที่สวยงามแข็งแรง คุณต้องเข้ายิมไปยกเวทหรือวิดพื้นใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณอยากมีกล้ามเนื้อสมองที่แข็งแกร่ง เอาไว้สู้กับความวอกแวกและความเครียด คุณก็ต้องทำสิ่งที่ดรอามิชิเรียกว่า mental push up หรือการวิดพื้นทางคิดครับ และนี่คือไฮไลท์สำคัญที่ผมตื่นเต้นมากตอนอ่านเจอ คือเรามักจะเข้าใจผิดว่า ถ้าจะฝึกสติให้ได้ผล ต้องนั่งกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือต้องไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมยาวๆ ซึ่งพอคิดแบบนั้น คนวัยทำงานที่มีเวลาน้อยอย่างเราก็ถอดใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้วถูกไหมครับ
แต่ Dr. Amishi ได้ทำการทดลองกับกลุ่มคนที่เครียดที่สุดและยุ่งที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทหารนาวิกโยธินก่อนถูกส่งไปรบ นักกีฬาโอลิมปิก หรือนักเรียนแพทย์ช่วงสอบ เพื่อหาคำตอบว่าเราต้องฝึกนานแค่ไหนกันแน่ ถึงจะเริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่สมอง หรือที่เรียกว่า minimum effective dose จุดที่น้อยที่สุดแต่ได้ผลคุ้มค่าที่สุดครับ
ผลการวิจัยฟันธงออกมาที่ตัวเลขนี้ครับ สิบสอง นาทีครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ แค่ สิบสอง นาทีต่อวันเท่านั้น ดรอามิชีค้นพบว่า ถ้าเราฝึกน้อยกว่านี้ เช่น ห้า นาทีหรือ สิบ นาที ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ค่อยชัดเจน หรือไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร แต่พอแตะที่ระดับ สิบสอง นาทีขึ้นไป และทำต่อเนื่องให้ได้ประมาณ ห้า วันต่อสัปดาห์ กราฟความสามารถในการโฟกัสจะพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนครับ มันเหมือนการต้มไข่ครับ ถ้าคุณต้มน้อยไปไข่ก็ไม่สุก ต้มนานไปก็อาจจะเปลืองแก๊สเปล่าๆ สิบสอง นาทีคือจุด perfect boil สำหรับสมองของคุณ ที่น่าทึ่งคือ การฝึกแค่วันละ สิบสอง นาทีนี้ เพียงพอที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทางกายภาพของสมองได้เลยนะครับ มันจะช่วยชะลอความเสื่อม และทำให้เครือข่ายสมองที่ทำหน้าที่ควบคุมความสนใจทำงานประสานกันดีขึ้น เหมือนเราอัปเกรดแรมคอมพิวเตอร์ให้แรงขึ้นนั่นแหละครับ ดังนั้นข้ออ้างที่บอกว่าไม่มีเวลาน่าจะใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับ เพราะ สิบสอง นาทีมันสั้นกว่าเวลาที่เราไถฟีดโซเชียลมีเดียแบบไร้จุดหมายในแต่ละวันเสียอีก คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วไอ้เจ้าท่าวิดพื้นทางสมอง หรือ mental push up ที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง มันเหมือนกับการนั่งสมาธิแบบที่เราเคยเรียนกันมาไหม แล้วเราจะนับจำนวนครั้งการวิดพื้นของสมองได้อย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการ ผมจะมาสรุปวิธีฝึกแบบ step by step ที่ง่าย และคุณเริ่มทำตามได้ทันทีที่ฟังจบเลยครับ
เอาละครับ มาถึงวิธีปฏิบัติจริงกันบ้าง วิธีการวิดพื้นทางสมอง หรือ mental push up ตามแบบฉบับของ Dr. Amishi Jha มันเรียบง่ายจนน่าตกใจครับ เริ่มจากให้คุณนั่งในท่าที่สบาย จะนั่งเก้าอี้หรือนั่งขัดสมาธิก็ได้ ขอแค่หลังตรงเพื่อให้ตื่นตัว แล้วหลับตาลงเบาๆ หรือมองต่ำก็ได้ครับ จากนั้นให้กำหนดจุดโฟกัสไปที่ลมหายใจ ลองสังเกตความรู้สึกของลมที่ผ่านเข้าออก อาจจะเป็นความเย็นที่ปลายจมูก หรือการขยับขึ้นลงของหน้าอก เลือกจุดใดจุดหนึ่ง แล้วตรึงความสนใจไว้ตรงนั้นครับ เหมือนเราฉายแสงไฟฉายไปที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียว ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ผ่านไปไม่กี่วินาที ใจคุณจะลอยครับ มันจะแวบไปคิดเรื่องงาน เรื่องอาหารเย็น หรือเรื่องเมื่อวาน วินาทีนี้แหละครับที่สำคัญที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่า อ้าว ล้มเหลวซะแล้ว ฉันไม่มีสมาธิเลย แต่ในหนังสือ Peak Mind บอกว่าไม่ใช่ครับ การที่ใจลอยไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือโอกาสในการออกกำลังกล้ามเนื้อสมองครับ กระบวนการวิดพื้นหนึ่งครั้งประกอบด้วยขั้นตอนแบบนี้ครับ หนึ่ง. คุณตั้งใจโฟกัสที่ลมหายใจ ส
อง ใจลอยออกไป สาม. คุณรู้ตัวว่าใจลอยไปแล้ว และ สี่. คุณค่อยๆ พาความสนใจนั้นกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง การดึงกลับมานี่แหละครับ คือการวิดพื้นหนึ่งครั้ง ยิ่งใจลอยบ่อย แล้วคุณรู้ตัวแล้วดึงกลับมาบ่อย ก็เท่ากับคุณได้วิดพื้นหลายที กล้ามเนื้อความสนใจของคุณก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นครับ ดังนั้นเป้าหมายของการฝึกวันละ สิบสอง นาทีนี้ จึงไม่ใช่การทำให้จิตว่าง หรือหยุดคิด เหมือนเราอาจจะเคยเข้าใจผิดกันมานะครับ แต่เป้าหมายคือการฝึกให้เราไวต่อการรู้ตัวว่าหลุด แล้วพาตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ต่างหากครับ
ดรอามิชิย้ำเสมอครับว่า เราไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะเป็นนักบวชที่ตัดขาดทางโลก แต่เราฝึกเพื่อจะเป็นนักรบในสนามชีวิตจริง ที่สามารถควบคุมไฟฉายแห่งความสนใจของเราได้ดั่งใจนึก ลองจินตนาการดูนะครับ งานวิจัยบอกว่า คนเราใจลอยไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาตื่น นั่นหมายความว่า ถ้าคุณอายุ แปดสิบ ปี คุณอาจจะใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ แค่ สี่สิบ ปีเท่านั้น อีก สี่สิบ ปี คุณหายไปอยู่ในความคิดที่จับต้องไม่ได้ การฝึก Peak Mind หรือการเป็นนายของสมอง คือการทวงคืนเวลาชีวิตอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นกลับมาครับ เพื่อให้คุณได้อยู่กับคนที่คุณรักจริง ๆ ได้ทำงานตรงหน้าอย่างเต็มประสิทธิภาพจริง ๆ และได้สัมผัสความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัว โดยไม่ปล่อยให้มันผ่านเลยไป และนี่ก็คือแก่นสารสำคัญจากหนังสือ Peak Mind ที่ผมหยิบยกมาฝากกันในซีรีส์นี้ครับ แน่นอนว่าในหนังสือเล่มจริง ยังมีรายละเอียดการฝึกแบบอื่น ๆ รวมถึงงานวิจัยที่น่าทึ่งอีกเพียบเลยครับ ที่จะช่วยยืนยันว่าสมองของเราเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ถ้าใครสนใจอยากเจาะลึก อยากมีคู่มือการฝึกติดตัวไว้ ผมแนะนำให้หาซื้อมาอ่านฉบับเต็มนะครับ ผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วครับ และเพื่อให้คุณไม่พลาดการสรุปหนังสือดีๆ ที่จะช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe ช่องเล่มล่าสุดฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตเอาไว้นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปฝึกวิดพื้นสมองก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเป็นเจ้านายของสมองตัวเองครับ สวัสดีครับ